Five Nights TD คลิปวิดีโอนี้ครับ เราไม่มี Friday Night นี่หว่า มีแค่ Five Nights TD เฉยๆ โอเคครับผม Five Nights TD คลิปวิดีโอนี้ เราจะมารีวิวสุดยอด unit ระดับ Secret โอกาสในการ Secret กันเลยทีเดียว Secret โอกาสในการออก 0.25%กับ Phantom Balloon Boy ครับผมเขาอยู่ด้านหลังของเราณตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราลองมาดูในส่วนของ status กันก่อนก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของเขาแบบจริงๆจังๆภายใน map กันนะครับสำหรับ Phantom Balloon Boy Secret เป็นประเภท nuke นะครับผม nuke เนี่ยคนละอย่างกับ splash นะตอนแรกผมคิดว่าแต่รูปแบบเดียวกันนะครับผมปรากฏว่าไม่เหมือนกันนะ splash ก็คือ splash nuke ก็คือ nuke นะครับผมและ Explosion ก็คือ Explosion ครับงงไหมเกมนี้ <laughs> มีหลายระเบิดมากๆนะครับผมแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันแหละ มันแค่มีปัญหาในเรื่องของการกระจายที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังใน map อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆมาดู status กันก่อนนะ damage เริ่มต้น 600 ครับ up max 1,000 ครับผมอันนี้ผมได้ buff Shadow มานะครับก็จะบวกไปอีก 100%นะครับและจะมีการโจมตีเริ่มต้น 15 ครับ up max 25 ครับผมบวกอีก 25%ครับ cooldown 4 วิ up max 3 วิครับ cooldown อาจจะนานนิดหนึ่งนะครับผม limit ในการวางของเขาอยู่ที่ 3 นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าวางไป 3 ตัวแล้วผมว่า cooldown 3 วิเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมเพราะว่าการทำ damage ทีหนึ่งของเขาก็แรงใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเราจะไปดูความสามารถของเขาในโหมด Endless เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไปโหมดธรรมดาหรือว่าเล่นปกติแล้วเกมมันจบเร็วเกินไป ยังไม่ทันได้อธิบายเลยนะครับผมจบซะแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นไป Endless เนี่ยแหละครับผม Endless ผมสงสัยว่าเราเลือกแบบเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ คือถ้ากดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็น Easy นะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ากดเลือกอย่างอื่นตรงไหนหรือว่ามีแค่นี้ ผมเลือกเป็นเกมที่ 2 ก็แล้วกัน เพราะรู้สึกว่ามันวางง่ายดีนะครับผมถ้าไปเป็นเกมที่3เนี่ยมันจะวางยากนะครับผมเอาเกมที่ 2 ก็พอแล้ว ในช่วงต้นเกมครับเราจะวางบอนนี่ไปก่อนเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆและสังเกตดูครับ buff บอนนี่เปลี่ยนไปใช่แล้ว ผมเอาไปทำ buff ใหม่มานะครับผมกว่าจะสุ่มได้ buff นี้วีเจียนเนี่ยหมด soul ไปเยอะมากนะครับหมด soul ไปเป็นแบบหลักเกือบพันน่าจะได้ครับผม buff เวนเจียนข้อดีของเขามันได้ลบในส่วนของ cooldown มาด้วยนะครับแล้วก็ damage มากกว่า buff อื่นๆ แต่จริงๆ4 buff ล่างเนี่ยผมว่าดีหมดทุก buff นะ ใช้ได้หมดทุก buff เลยนะครับ Phantom Balloon Boy ครับใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 7,500 นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกเขาออกมาวางไว้บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับผมขอวางบอนนี่แล้วก็อัปเกรดให้ครบทั้ง 3 ตัวก่อนนะเพื่อนๆ จริงๆ แล้วความสามารถ nuke เนี่ยจะใช้งานได้ดีก็ต่อเมื่อวาง unit กระจุกกันเป็นกลุ่มนะครับผมแต่ถ้าไปวางแยกเนี่ยมันจะทำ damage ได้ไม่ค่อยดีอาจจะเป็นเพราะว่าตัว unit ด้วยที่ว่ามี damage น้อยนะครับผมถ้าเรามาเปรียบเทียบกับสกอตนะเพื่อนๆแต่ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นเนี่ยถือว่าโหดเลยนะครับผม วางไว้ตรงนี้นะครับ และนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ว่าเขาจะตัดสินใจโจมตีได้นะครับ ทั้งที่เราวางตัวของเขาไปต้องนานแล้วนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าติด cooldown มั้ง4วิ เมื่อกี้นี้นะคือวางไปเนี่ยเหมือนจะติด cooldown ด้วยสำหรับเกมนี้นะ ซึ่งแตกต่างจากเกม Tower Defense เกมอื่นๆนะครับผมถ้าวางไปตัวเดียวก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผมบางทีอาจจะตีไม่ทันนะครับในกรณีที่ศัตรูหลุดออกมาเยอะๆนะครับเนื่องจากว่าติด cooldown ไงและเป็น2ฝั่งด้วยไงคือต้องเลือกตีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเราวางไป2ตัว3ตัววางให้เขา limit ไปเลยเนี่ยความสามารถ nuke จะใช้งานได้ดีมากๆนะครับผมรวมไปถึงศัตรูที่ถึกๆด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะเจอ damage ของเขาเจาะได้นะครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2 10,000นะครับผมใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 7,500 นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูตอนอัปเกรดกันนะครับผมว่าอัปเกรด max แล้วจะเป็นยังไงครับขอผมฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคอัปเกรดไปเลเวล2มาครับจากเลเวล2ไปเลเวล3ใช้เงินในการอัปเกรด 15,000 ครับผมชอบระบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม เวลามีศัตรูเข้ามาในเส้นรัศมีการโจมตีนะครับผมเหมือนเขาแบบทะลุมาอีกมิติหนึ่งนะครับผมถามว่ามันดูยากไหมใช่มันดูยากนะครับแต่อย่างน้อยเขาก็มีในส่วนของตรงนี้เข้ามาให้เรารู้นะครับผมว่าศัตรูเนี่ยอยู่ในรัศมีการโจมตีแล้วหรือยังบางทีนะครับผมถ้าเล่นในมือถือแล้วมือถือสเปคต่ำเนี่ยเราปรับกราฟิกต่ำมันจะดูยากมากๆนะครับผมอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นชัดคือเล่นในคอมไงเล่นในมือถือเนี่ยดูยากกว่านี้เลยนะครับผมโอเคผมอัปเกรดเป็นเลเวล3มานะครับและเขาใช้เงินในการอัปเกรดจากเลเวล3ไปเลเวล4 20,000ครับผมอัปเกรดเลเวล4ครับเขาจะ max อยู่ที่เลเวล4นะครับเพื่อนๆ damage 2,000 ครับรัศมีการโจมตี 31.3 cooldown 3 วินะครับผมอันนี้คือรวม buff แล้วนะนี่ครับเส้นรัศมีการโจมตีประมาณนี้นะครับผมในช่วงท้ายๆเนี่ยถ้าวางตัวเดียวแบบกระจายกันนะเล่นยากแบบที่บอกนะครับเราจะต้องวางกระจุกกันเป็นกลุ่มก้อนให้เขา combo ต่อเนื่องกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะวางไปเพิ่มอีก2ตัวนะครับผมใกล้กันแบบนี้เลย max ตัวที่3จะว่าไปเขาก็ใช้เงินในการอัปเกรดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าแลกมากับความสามารถแบบนี้ผมว่าคุ้มอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองสำหรับ map นี้ครับคือการออกแล้วเข้าใหม่นะครับผมอยากรู้ว่าในกรณีที่แบบว่าเน็ตเรามีปัญหาเน็ตหลุดนะครับผมแล้วเน็ตมาแล้วเรากลับเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถกด connect ต่อได้ไหมนะครับหรือว่าหลุดแล้วหลุดเลยต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับผมคิดว่าน่าจะต้องเริ่มต้นใหม่ <laughs> เพราะเกมเนี่ยจบค่อนข้างไวนะครับผมแต่ถ้าสามารถกลับมาเล่นในเกมได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมมันเหมือนกับระบบของ Skibidi Tower Defense นะครับซึ่งเป็นแบบที่ผมว่าดีเลยอะสำหรับระบบตรงนั้นของเขาอะมันเจ๋งมากครับมันทำให้แบบสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตบ่อยๆอย่างผมเนี่ยผมจะมีปัญหาเรื่องเน็ตบ่อยมากถ้าเล่นในมือถือนะครับผมแล้วเน็ตมันจะแบบมีปัญหากับมือถือตลอดนะครับจับสัญญาณกันไม่ค่อยเจอจะหลุดบ่อยมาก แล้วพอกลับเข้ามาในเกมปุ๊บสามารถเข้ามาเล่นใหม่ได้นะครับผมในกรณีที่เน็ตมา แต่ว่าเกมอื่นๆน่ะจะไม่ค่อยมีระบบนี้ครับรวมไปถึงเกมนี้ผมไม่รู้นะว่าเกมนี้มีหรือเปล่านะครับผมอันนี้พูดเผื่อไว้เผื่อเพื่อนๆรู้นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆอยากจะเอาไปทดลองกันนะครับตรงนี้ใครที่ทดลองแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าถ้าเน็ตหลุดแล้วเรากลับเข้ามาแล้วเนี่ย จะยังอยู่ไหมสามารถเข้ามาเล่นในเกมแบบนี้ได้ไหมหรือว่าหลุดแล้วหลุดเลยสกอต up max รัศมีการโจมตี 67.5 damage 6,000 cooldown 2 วิ ถ้าเทียบกันกับ Phantom Balloon Boy Phantom Balloon Boy up max damage 2,000 3 ตัวก็ 6,000 นะครับผม แต่ว่ารัศมีการโจมตีกับ cooldown เป็นรองสกอตนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของตรงนี้นะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมวันนี้ผู้พัฒนาเขาเอาสกอตออกไปแล้วนะครับ ถ้าจะหาซื้อได้ก็ต้องไปใน Marketplace นะครับผม Trading Plaza เลย แต่ถ้าจะซื้อแบบใช้ Robux เนี่ยไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าหมดแล้วนะครับผมผู้พัฒนาเขาเอาออกไปแล้ว เท่าที่ผมเห็นหน้าล็อบบี้ หลังจากที่ผมนั่งสังเกตการมาจนถึง wave ที่ 115 ครับ ความแตกต่างระหว่าง Nuke กับ Splash ครับผม หรือว่า Phantom Balloon Boy เนี่ยมันแตกต่างกับการโจมตีแบบ Splash ของเจ้าสกอตยังไงนะครับเพื่อนๆ ผมได้ข้อสรุปดังนี้ครับสำหรับ Nuke นะ การกระจาย damage ของเขามันจะไกลกว่าแบบ Splash นะครับผมแบบ Splash เนี่ยมันจะมีในเรื่องของขอบเขตและรัศมีการโจมตีผมยกตัวอย่างนะครับผมเป็นศัตรูกลุ่มนี้ ถ้าเจ้าสกอตโจมตีมาเป็น Splash ใช่ไหมครับ ตัวที่อยู่ในเส้นรัศมีการโจมตีโดนนะครับผมและตัวที่อยู่ด้านนอกเส้นตรงนี้ก็ยังโดนอยู่ แต่ว่าถ้าไกลกว่าจุดที่ผมยืนเนี่ยประมาณตรงเนี้ยจุดที่ผมยืนเนี่ยไม่โดนแล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่สำหรับ Nuke นะ ถ้าเป็น Nuke เนี่ยเรียกได้ว่าการโจมตีของเขาเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมด้านหลังยังโดนเลยนะ นี่ขนาดแบบอยู่นอกขอบเขตแบบไกลมากนะครับผมบางตัวเนี่ยอยู่แบบสุดทางเดินตรงนี้เลยอ่ะก็ยังโดนอยู่นะ การโจมตีของเขามันคือมันไกลมากอ่ะ จะบอกว่าเกือบทั้งทางเดินก็ว่าได้ แต่ไม่ขนาดนั้นนะครับผมถ้าแบบว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ในเส้นรัศมีการโจมตี แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่แบบสุดทางเดินตรงเนี้ยอันนี้คือไม่ได้นะครับผมคือมันไกลเกินไป แต่ถ้าแบบมาประมาณตรงเนี้ยห่างกันประมาณตรงที่cursor เมาส์เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ กับจุดที่ผมยืนเนี่ยอันเนี้ยคือได้นะครับผมเป็นการโจมตีที่ไกลมากๆนะครับก็เป็นข้อแตกต่างระหว่าง Nuke กับ Splash นะครับและทั้งหมดนี้คือรีวิว Secret Phantom Balloon Boy ครับผมโอกาสในการออก 0.25% นะครับเพื่อนๆมี 4 ตัว แต่จริงๆมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้คืออะไรตัวที่ 5 เจ้า Spin Trap เนี่ย เขาบอกว่า obtainable if you own all other tower will be reward at the end อ๋อ คือจะต้องให้จบซีซั่นก่อนนะครับผม เราจึงจะได้unit ตัวนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง อย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้วัด เดี๋ยว เมื่อกี้ตอนเปิดคลิปยังไม่มีเลยนะครับผม อัปเดตเข้ามาใหม่ <laughs> อัปเดตแบบนี้เลยเหรอ โอ้เร็วมากครับ 799 Robux ครับผม ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ลงคลิปนี้ก่อนหรือว่าลงคลิปรีวิวตัวนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าในระหว่างที่อัดเนี่ยคือผู้พัฒนาอัปเดตเข้ามาเลย Crying Shy โอเคครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ